อ่ะ Bandai การ์ดเกม Next Plan พับเปียวไคก็คือประกาศ
อืม
Next Plan นะฮะเราไปกันที่อันแรกเลย
อืม
spoil การ์ดอีกแล้ว
อ่า เป็นสองแง่ง สองแง่งของฮาเดส
คาริสองแง่งอะ
ไม่รู้อ่ะ กูไม่รู้เขาเรียกอะไร เรียกหอกก็ได้
สองง่ามเนี่ย
ของงามก็ได้
รู้จักแต่สามง่าม
ก็ฮาเดสมันไม่มีสามง่ามแล้ว มันเป็น มันจะถ้ามันไม่ใช่คลาก มันก็จะเป็นอันนี้เลย
อ่ะ ก็เป็นฮาเดสด้านซ้ายนะครับ อีกด้านขวาเป็นฮูไม่ใช่ฮูลาเคนเชียชื่อผิด
อืม อาฮาว อาฮาว
อาเฮานะฮะ อ่ะ ต่อไป Next Plan ก็ประกาศ art เวทที่รีมานะครับ เป็น art Secret จริงๆ มันเขียนว่า ซี พี แม่งเขียนว่า Secret ชัดๆ ซี พี
เฮ้ย ไม่นะ อย่าด่าบันได
Full Art Magic ซี พี วงเล็บว่า Secret นะครับ แม่งเขียนไว้เลย ด้านล่างการ์ด เป็น art ของ Contractor นะครับตามภาพ
เฮอร์เมสกับบิจิต
บิจิตนี่
เก่งสวย
งามหยดย้อย ใบนี้ต้องใส่ด้วย
อืม อืม สวย
อ่าเราไปกันต่อนะ งานแข่งนะครับ หลังจากออกบล็อกเจ็ดสิบเอ็ด
อืม
แข่งวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับผม
อืม ก็จะเป็นซูส
เป็นซูทนะครับ ซูทกับ
สวยมาก
ไอออนนะฮะ
สวยมาก สวยกว่าอันเก่าเยอะเลย
อันเก่าคืออันแรก เอาจริงๆ คือช่วงนั้นเสกแดงมันเป็นสีเลือดหมูอ่ะ พื้นหลังอ่ะ <laughs> รับไม่ได้อยู่
อืม ต้องบอกว่าบันไดฉลาดแล้ว เพราะว่าเขาแอบมาฟัง TCG PlayGround อืม
อ่ะ ต่อไป ต่อไป อ่ะ เข้าสู่ช่วง collabo เราจะไปกันเร็วๆนะครับ
อ่ะโคลาโบ ยินดีสำหรับคุณโคลาโบด้วยนะครับ ที่มีอะไรให้เล่นกันแล้วนะ ก็คือ Persona สาม
อืม ของใหม่ ต้องบอกว่าเป็น collabo ล่าสุดของ
อืม
Battle Spirit เลย
Reload ทำการ์ดออกมาสวยนะ Persona ปกติ key visual เขาสวยอยู่แล้ว
สวยจริง
อืม
เราไปดู art card กันนะฮะ
งามมาก เป็น Contact Spirit
อัน นี้เป็น เอส ดี นะครับ รอบนี้
อืม
มี contact ทั้ง Spirit และก็ Grand Walk นี่ฮะ เห็นเขาบอกว่ารอบนี้เทคก็ค่อนข้างดูดี
อืม
เอาจริงๆ ตั้งแต่ออก collabo Rider ชุดนั้นมา collabo เทคดูดีหมาเลยนะ
Contact สองสีด้วยนะ Contact Contactor สองสี
อืม Connector สองสี เป็นฟ้าม่วง เฮ้ย แต่ว่าผมเห็นว่ามัน
อ๋อ
base เป็นฟ้าเกือบหมดเลยป่ะ
ใช่ใช่ ฟ้าม่วงก็เป็นสีที่หาได้ยากนะครับ
แล้วก็กิจกรรม
อืม
Booster ขอไปคาโรนสตาร์เตอร์
อืม
Reload
อ่ะ
นะครับ
ไดมอนด์วอล
Persona สาม Reload Diamond War
อืม
Revival Art Persona ใช้สำหรับเล่นใน
ครับ
collabo ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมีงานแข่ง
ครับ
collabo ก็เริ่มจากงานแข่งเปิดตัว Persona สาม Reload ก็เหมือนเดิม เหมือนกับที่เราเล่นซุดอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันก็แจกหนึ่งใบให้ให้คนเข้าร่วมนะครับ แล้วก็เกิดว่าคุณชนะคุณได้ไปอีกใบหนึ่ง
อืม คุณก็จะได้วิงวิง
ใช่ เป็นแบบวิงวิงเอ็กแลนะฮะพอเอ็กแลนูนๆสัมผัสได้
อืม
ขรุขระ
สัมผัสแบบขรุขระนิดนึง อ่าสาบานได้พูดเรื่องการ์ด
อืม ใจผมมาพูดเรื่องการ์ด
ใช่เราพูดเรื่องการ์ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมก็พูดเรื่องการ์ด
อ่า แล้วก็ Shop Battle นะครับ Collabo Shop Battle ก็จะมีแจก Blue Slumber
บูซัมเบอร์นี่ของเขาใช่ไหม
เป็นของ Persona ไม่ใช่การ์ดสามัญ Battle Spirit แต่อย่างใด
อืม อื ม นะครับ
นะฮะ แล้วก็จะมีงานแข่ง Persona สาม Reload ครับนะฮะ ก็
อืม
แจก เอส ดี เจ็ดศูนย์ขีดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรเนี่ย
ก็คือ เอส ดี Persona
ใช่ของ เอส ดี นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเข้า top แปด ก็จะได้ระดับ winner และแชมป์ก็จะได้แชมเปี้ยน
อืม ก็สู้ๆนะครับทุกท่าน
Persona ตอนนี้ออกมา deck ก็จะมีอยู่แค่แบบขอบเขตหนึ่งบล็อก
อืม ก็มีเท่านั้นแหละ
อืมก็เล่นกันง่าย ตัวเลือกไม่เยอะ แล้วก็
อืม
รู้ทางกันง่ายนะครับ ก็แทบจะเจอแต่ mirror เลยมั้ง ถ้าเกิดว่ามันมี deck ที่มันแบบ meta อยู่ <laughs> อ่ะ Persona น่าจะหมดเท่านี้ ต่อไปเป็นดีว่า
สวยมาก สวยตะโกนกูบอกเลย มงลงมาก
อืม เอาลุดเคมิส
อาร์เทมิสนี่คือแบบแอสโซลีนนี่ตื่นตัวเลยทีเดียว
อืม บล็อกหลักยังไม่มาเลย
โปรดิวเซอร์อาร์เทมิส
เข้าไอ้นี่เรียบร้อยแล้ว
อืม
รอบที่แล้วเป็นโปรดิวเซอร์ รสดีอืม
ซาโซตี
นะครับ รอบนี้เป็น
โอ้แต่อาร์เทมิสดีอ่ะ อาร์เทมิสคือดีจริง
แล้วก็เห็นว่าว่าบล็อกนี้เนี่ย สี่คนเนี้ยจะเป็น contact หมดเลย
อืมแหมอาร์เทมิสพอถอดเกราะที่หน้าอกแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
นะครับ
ซ่อนรูปมาเราเนี่ย
ก็มองอยู่ว่าแบบเอ้ยน่าเล่นนะ แต่ว่าพอพูดถึง Alchemist แล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงโปรดิวเซอร์ที่เป็นแกนวอลเกอร์มาเนี่ย มันจะพูดถึงอยู่ใน deck เดียวนะครับ
อืม
พวก deck ที่เล่นแกนสไตล์ทั้งหลายแหล่แกนเชสตาเพิ่งขายไป
แกนเซซ่าอืม
<laughs> ก็คงไม่กลับเข้าไปแล้ว แต่ว่าสวยนะฮะรอบนี้ รอดูว่าจะเล่น
สวยมาก
deck ตัวเองคนเดียวได้ไหม
สวยเวอร์ สวยจริง
อ่ะ แล้วก็ของบล็อกนี้เนี่ย Full Art Design Diamond War
อืม
ระดับ ซี พี นะครับ สุ่มหนึ่งในห้าแบบ
อืม
แต่ไม่มั่นใจว่าสุ่มแบบไหน หนึ่งกล่องหนึ่งใบหรือเปล่า ถ้าหนึ่งกล่องหนึ่งใบเนี่ย โห น่าเก็บมาก
อืม
อ่ะ แล้วก็ไปที่งานแข่ง
งานแข่งหลักของพวกเรา
Bachelor Cup Bachelor Cup นี่ก็จะแข่งที่ร้านการ์ด ของไทยจะเป็นร้านการ์ดเนาะ
อืม
รางวัลเข้าร่วมเป็น Deadly Balance
เป็น Daily Balance Revival
ลายดันนะครับ Revival แล้วก็
อืม
top แปด จะได้รับเป็น Grand Diva
เป็นเดวา อืม
เป็น winner นะครับ art สวยมาก
อืม
ใบนี้
สวยมาก ขอบมันสวยมาก
ติดอย่างเดียวคือไม่ได้ใช้นะ
เอ้ย อาจจะได้ใช้ในอนาคต ผมเก็บตั้งแต่บัตรตอนมันออกเลยนะเว้ย ดาบเล่มเนี้ย
ผมก็ถืออยู่สองใบนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่ในถุงดำ
และ แล้วก็เก็บอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วก็มีคำถามว่าคนมอบดาบเล่มเนี้ยใคร
อืม ขนาดผมยังไม่ถือเลยฮะ
กี่ปีมาแล้ววะเนี่ยสี่ปี
ก็ตอนช่วงผมออกมาใหม่ๆ ออกมาพร้อมกันนี่
ใช่
อืม
เอ็ก เอ็ก บล็อกแรกอะ
อืม แล้วก็ออกกันโลกของอเล็ก
ก็เจมอะก็เจมสีเนี้ยบล็อกสุดท้าย ภาคไอ้นั่นน่ะซูโรโร่อะอืมปิดซาก้า
บล็อกสุดท้ายบล็อกห้าสิบเอ็ดอืม
ก่อนขึ้นเทนเซ
ตอนที่อเล็กรวมร่างกับโลโลนะครับ อันนี้
อืม
ตอนนี้โดนกลับมาใช้นะครับ โดยเกคิฮะ ติดกับสปิริตสอง gem เป็นสาม gem ตีข้ามหัวเอาต่ำกว่า
ข้ามหัว คอร์สแม่งเบิ่มเริ่มเลย
ใครไม่ถึงสิบสองข้ามหมด แล้วก็ใบนี้เนี่ย มีไคโฮด้วยนะครับ ทั้งสองใบ
อืม
มีไคโฮสองอ่ะก็ไปตามเก็บกันได้งานแข่งที่ร้านนะ แล้วก็ อีกงานหนึ่งตะกี้เป็น Battler ครับ รอบนี้เป็น Super Battler ครับ รางวัลเข้าร่วมคือ Thorn Prison แอล ที อันนี้เป็นการ์ดหน้าเก็บ
อืม
แล้วก็เป็น art ตัวละครด้วย เป็นคู่
อ้อ คู่พี่น้อง
เอ่อ เป็นพี่น้องใช่ไหม
พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องโว้ย คาจิสึกับ
ยังเป็นพี่น้องอยู่นะ
ยูคิ
หลายภาคเป็นผัวเมีย
หยุดดิ
<laughs> อ่า แล้วก็ top แปดนะครับ เป็นเบลสบีด winner พี่กิ๊กกิจจะต้องร่ำไห้ อยากได้แน่นอน
เมื่อกี้บอกว่าไม่เห็นต้องอยากได้เลยครับ ผมมีอยู่แล้ว แล้วก็ผมก็ได้อยู่แล้ว
เฮ้ย อ่า แล้วก็สุดท้ายเป็น
เพราะว่า เด็กผมมันเมตา เป็นซิกบูมโนวา
เป็นโนวา เป็นโนวา เอ็กวี นะครับ
เป็นวีรันนัมเบอร์
รอบนี้แจกพร้อมกับ Paymat
ว้าว
ด้วย อันเนี้ย
ว้าว ว้าว ว้าว
อืม
สวยมาก
เป็นลายโนวานะครับ
อืม เหี้ยสวยจริงอันเนี้ย บันไดฉลาดแล้ว
งานแข่งรอบนี้จะเริ่มแถวแถวเดือนสามสี่ห้าก็ใกล้มากนะ ไม่นานเลยสามสี่ห้านี่น่าจะยังไม่ถึงช่วงบล็อกเจ็ดสิบสอง
อืม
เดือนสี่เดือนห้าเนี่ยอาจจะถึง แต่ว่าถ้าเกิดเริ่มเดือนสี่ต้นเดือนก็คงไม่ถึง
ถึง อืม น่าจะสี่ปลายเดือนแหละ
อืม ใช่ แต่ว่างานนี้เราไทยน่าจะจัดแค่ไม่เกินสองรอบ ยิงเผลอๆรอบเดียว
อืม ก็ฟิตกันหน่อยนะครับ เตรียมตัวกันหน่อย
อืม ต่อไปเป็น Limited Pack นะครับ
อ่า รี
รอบนี้ออกมาสองชุด
รี
ชุดที่หนึ่งเป็น Limited Pack สองพันยี่สิบห้า โว หนึ่ง เป็นการ์ด
อืม
รีพินท์ทั้งหมด จำจำนวนแบบไม่ได้แล้ว แต่เยอะ รอบนี้แค่สามใบแรกที่ออกมาก็มีสีแดง สีม่วง สีเหลือง รอบนี้คิดว่าเน้นหนักที่แดงกับม่วงนะครับ แล้วก็มี
ใช่ท็อปตี
มีการ์ดรีปะปาย แล้วก็ชุดสอง อันนี้เป็นการ์ด reprint เหมือนกัน
อืม
แต่เป็น reprint ของบล็อกหกแปดจนถึงช่วงเจ็ดสิบเอ็ด
อืม
นะครับ เป็น reprint ที่รีออกมาเพื่อให้มันเป็น โฟร์ เอ็กซ์ อ่ะ ไปตามเก็บกันได้ แล้วก็น่าจะมี X Rare ที่เป็น เป็นใบรีราคาแพงๆอยู่ ซึ่งใบแรกก็เป็นลีนดอทแล้วเนี่ย
แพง
แพงอยู่ครับ แพงอยู่
อืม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 
ก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างการ์ดรีกันนะฮะ อ่ะ อันนี้ของผมนะครับ สี่ใบ จะเริ่มมาก็สี่ใบเป็นแดงแล้วนะ มีก็ซีก มีอวตารดราก้อนบลู
อวตารดากอน อืม
แล้วก็ตัวเปิดเรียกดาบกิบเจเนเตอร์ ผมว่ารีรอบนี้รีฉลาดมาก ทั้งสี่ใบเลย ใบสุดท้ายนี่เป็นตัวกันโม่ กันโม่ที่
รีฉลาดครับถ้ามึงเล่นพรม
อันนี้มันรีมาถูกแบบทุกใบเลยนะฮะ
อืม
ไม่มีไปไหนเกินเลย แล้วก็เพิ่งเห็นอีกภาพหนึ่ง อ่ะ ก็ของซุดนะครับ อีกด้านหนึ่ง เป็น X Rare สองใบ และที่เหลือเป็น เอ็ม อาร์ ซี ซึ่งรีมารอบนี้ก็ค่อนข้าง
ฉลาด
ฉลาด มีขุด Nexus มีขุด Spirit Card คอร์สสี่ ขุด Spirit Card หรือ Brave Card Shamanic Door อันนี้
อืม
อัน อันนี้จริงๆถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ จั่วสองเปิดสาม น่าจะหยิบอวตารป่ะ
ไคโตะ คิชิน เออ คิชิน
หยิบไคโตะหรืออวตาร
อืม ไม่ครับ Zero Counter คิดแค่นี้
เซโรเคาน์เตอร์ด้วย
จั่วสอง Zero Counter
เซโรเคาน์เตอร์เป็น เซโรเคาน์เตอร์ยิงป่ะ
ยิงยิงหนึ่งตัว
ยิงหนึ่งตัว นะครับ ยิงหนึ่งตัว จ่ายหนึ่งคอร์สวิ่งขึ้นมือ
อืม
ค่อนข้างเก่ง แล้วก็รีกอติก
วิสเซลเนี่ยโคตรจำเป็น
ใช่ครับ ทั้งสองตัวเลยนะ วิโซกับตัวเลออนเนี่ยเล่นคู่กัน
อืม
ต่อไปเป็นโวสอง ตัวอย่างโวสอง อ่า โวสอง ก็จะเป็น ฮาเดส รีปิดสี่ใบ
อืม
ออกมาเป็น โฟร์ เอ็กซ์ ซึ่งเป็นสี่ใบใช้ที่ใช้บ่อย
อืม ใช้บอลจริง
แล้วก็อาเฮา อาเฮาก็จะเป็นสี่ใบที่ใช้บ่อยเหมือนกัน
อืม
ในส่วนของตัว Limited Pack เนี่ย คาดว่าสามกล่อง น่าจะได้ครบทุกอาร์ต
อืม
ครบทุกแบบ แบบละสามใบนะครับ
อืม
สามกล่องที่เตรียมมาของ Next Plan ก็มีประมาณนี้ ใช่ไหม อ๋อ ตกไปอันนึง
อืมพลาดอันนี้ได้ไงโคลาโบ
อันสุดท้าย
ทิ้งไว้หน่อย แถม
คอลโบไรเดอร์
คอนแทค
คอนแทค สามตัว ไฟล์แม่งวงเล็บสี่เนี่ย ไฟล์วงเล็บสี่นะครับ แล้วก็คูกะ
คูกาสี่เซโรวันสี่
ไมตี้ฟอร์มสี่ เซเลวัน ไลซิ่งฮอปเปอร์สี่
แต่อาร์คูกาแม่งเอาเรื่องมากนะ
นี่อาร์ตคูกะสวย
สวยมาก
อืมรอบนี้ไฟล์
สวยเลย
ไฟล์มานี่ก็น่า น่าเล่นนะฮะ
อืม โดน next fight กันแน่นอน Open your eye for the next fight
แล้วก็คูกะ ไอ้จริงคูกะผมเฉย
อืม จงดู การแปลงร่างของผม นี่ช็อตนี้กูจำได้
ๆอืม
ลาโฮลาโฮชิ เนี่ย ไปดูเลย โอ พี
เฮ้ย โอ้โห โอ พี นี่ผมไม่มีภาคญี่ปุ่นเลย ในหัวมีแต่ภาคไทย
ภาคไทยล้วนๆ จะตามไปซ้อยมัน
อืม โคตรโหด
ไปลองดูเพลงโคตรโหดจริง
เปิดแป๊บ <chuckles>
ๆ แน่เนื้อแน่นอนสอนมวยให้มันรู้ เออ นี่
เออ เนี่ย ใช่เลย
เออเนี่ย เนี่ย เนี่ย แน่เนื้อแน่นอน ไปฟังกันครับ เด็กรุ่นไหนไม่ทันนะ ผมแนะนำให้กลับไปฟัง อ่ะ จบ part สาระ ขอต้อนรับสู่ part ไร้สาระ จัดไปพี่ชายซันโซ